ข้าว่ายอมเถอะ
เราจะไม่ยอมแพ้ดิพี่ตามสัจจะของเราอะ
ได้งั้น
เราเป็นนักรบนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นักหมา
เออได้งั้นกูหลุดโลกแล้วนะกูเล่นเหมือนตอนที่กูเล่น
เออ นี่แหละที่พวกกูต้องการ
กูมาช่วยแล้วไอ้บอส
เอาเถอะนะ
อะไรอ่ะ <laughs> มันพิมพ์อะไรวะ
ลาก่อน
I will destroy
เขา
จำได้จะทำได้
นะโมมันมันพิมพ์มันมันพิมพ์ว่านะโมตัสสะหรือเปล่าพี่
โยเนะเออรู้แม่งหายขนาดนั้นกูคงไม่รู้นะมั้ง เฮ้ยเอ้ย ยูจินยูเคคุเร
โอ้
อ้าวเสียมือ พี่ทำได้
เชื่อมั่นในตัวข้าสหายข้าทำได้
เชื่อมั่นพี่
เดี๋ยวได้เลย
ข้าเชื่อมั่นข้าเชื่อมั่นพี่พี่
โอ้ย
เออเอออย่าโซเออเออเออกะ
กูพยายาม ไม่ได้ระยะอกไม่
โอ้
เราเสียเขาไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว
ตายซะ เอามันดิพี่แดงมันจึกมันจึกมัน
ข้าจะฆ่าเจ้า
จึกมันพี่จึกมัน
แม่งเอ้ย ไอเวนมึงกติไม่มี อืมกูเกิด มี skill ยกมีไหม skill ยกมีไหม
ไปแล้ว
มาแล้ว
เออ นี่สิ
อื
ทีมกู
ม
สาอีกไอ้สัตว์เลย
เราเชื่อมั่น
โอ้
ไอ้ก้
เอาแรก
นัก
า
กู
ไอ้ก้า กลับไปนอนบ้านเลยนะไอ้เหี้ย ไม่ได้ออกมาแล้ว
ได้
ผมว่าพี่เก่งผมว่าพี่เก่งผมว่าพี่เก่ง
มียกไหม มียกหรือเปล่า ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว
ข้าเชื่อมัน ข้าไม่เชื่อแล้วสัตว์
เก็บกูมึงรอกูเก็บกูของจริงรอก่อนรอเทปกูเกิด
เออเกมเราเกมกูก่อนเกมกูศูนย์เจ็ดแล้วเนี่ย
รอเทปกูเกิดเกิดไอ้เหี้ยเทปกูของจริงว่ะ
<laughs>
พี่แต่เกมเราศูนย์เจ็ดนะ
เทปกูนี่ไม่ช่วยไฟนะ แม่งยังแจกอีกสัตว์ ไม่ได้ใช้ skill เลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเราทำได้
เฮ้ยพี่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 
เชื่อบ้างว่าเราทำได้เราทำได้เราทำได้ เราทำได้เราทำได้เราเชื่อมั่นเชื่อมั่นมากเราเชื่อมั่นเซตเดินหนีเลย <laughs> ไปจึงเดินหนี มียกไหมมียกหรือเปล่ามียกหรือเปล่า พระเอกมาแล้ว
มอนไรเดอร์
อ้าวพี่ช่วยผมด้วยผมจะตายผมกำลังจะตาย
กูมาช่วยแล้ว กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
เออผมกำลังจะตาย
กล้าเหาะมาช่วยหน่อยดิกล้า
<laughs>
ไม่มีประจูน
อ้า วิ่งหยุดไล่เสร็จแล้วหนี
บอก
โอ้โหเหี้ยยังดูนี่เพิ่มไปเดี๋ยวผมทำเป็นไม่รู้
แต่กูทำเป็น ไม่รู้เหมือนกัน ได้ข่าวว่าห้าวอ่ะได้ข่าวว่าห้าวอ่ะได้ข่าวว่าห้าวอ่ะ เดี๋ยวกูเล่นเมฟจูก่อนไอ้เหี้ยเกมก็ได้เฮ้ยถอยป่ะ
อือหือ
ถอยไปพี่
ลืมไปว่ามีม่านว่ะ
ไม่นะ
ลืมไปไม่มีม่าน
อ๋อ
เก็บเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอก
เดี๋ยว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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กล้าไปกันบอล
สี่สามสองหนึ่ง
เมฟจูน ถ้ามึงอยากเล่นเก่งขึ้นกว่าอะไรเงี้ยกูว่ากูแนะนำให้แนะนำหนึ่งอย่าง รู้ว่าต้องทำไงวะ
แนะนำว่าอะไร
ดูแมปเยอะๆฮะ ไม่ต้องไม่ต้องอย่าพี่เอาเอง
เพียผมไม่เข้านะ
พี่เอาเองพี่เอาเอง โอเคพอละ
พี่ไม่ไหนไม่มีถอยเลย
ไม่มีถอยไงถอยมาถอยมาพี่ หนึ่ง สอง สองละสาม กล้าเรื่องต้องเยอะช่วยกูก่อนวะไม่จะกลับบ้านทำไมวะกล้าช่วยกูก่อน
จำคำพูดไว้นะพี่ต้องรอด
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโมโม่
ไม่นะ ไอ้เหี้ยเทปกูอยู่ไหน
นี่ข่าวข้าวไอ้สัตว์
ผมไม่เชื่อพี่ ได้เขาพี่สู้มูไม่ได้
เดี๋ยวพูดพูดผิดเอาใหม่ได้นะ
ได้ได้ข่าวพี่สู้เพลิออนไม่ได้
เออใช่กูสู้ไป
นั่นไง
เนี่ยเป็นไงสมพรปากมึงยัง
เดี๋ยว
เอาแล้วอื้อ
เป็นไงสมพรปากมึงยังไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งจบมันจบไปแล้ว